วันนี้จะมาแชร์วิธีนะครับ การตรวจวัด แบตเตอรี่ประเภทพวก lead acid หรือว่าเจลนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขที่ ได้ทดสอบไปแล้วนะครับ หรือให้ดูว่าการวัดยังไง ครับ คีบขั้วบวกก่อน เราจะใช้เครื่องวัด ตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นสถานะมา ตรงนี้เป็นแรงดันของแบตเตอรี่ เรากดโอเค แล้วก็ battery test นี้เลือกประเภทแบตนะครับ ของเราเป็นแบตเจล กดโอเค แล้วเราก็จะดูตัว CCA แล้วก็โอเค ตรงนี้เป็น rated ที่เซตไว้ 1,000 แล้วเรากด test นะครับ โอเค ผล test ออกมาแล้วนะครับ ก็มันบอกว่า healthy นะครับ 0% หมายถึงว่า ตัวชีวิตมันอะ <laughs> แปลเป็นภาษาไทย มีค่าอยู่ที่ 65 CCA ซึ่งถ้าเป็นพวกแบตเตอรี่ที่เอาไว้ใช้ชาร์จสตาร์ทรถยนต์อ่ะ มันจะมีค่า เป็นเกือบพันเลยครับตรงนี้ แต่ว่าจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้ค่าตรงนี้เท่าไหร่ ดูที่ voltage นะครับ 12.23 38% ก็คือหมายความว่าต้องชาร์จเข้าไปอีก แล้วก็ตัวค่าความต้านทาน 44.34 มิลลิโอห์มนะครับ หมายถึงว่าถ้ายิ่งมากก็ไม่ดีความต้านทานเยอะ มันบอกว่าสมควรเปลี่ยนให้เปลี่ยนครับ เดี๋ยวเราก็จดบันทึกค่าไป แล้วค่อยไปทำการ recharge ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูค่าใหม่